ไอ ยู ยู จริงๆมันมีพื้นฐานมาจาก จรรยาบรรณในการทำประมงอย่างรับผิดชอบของ เอฟ เอ โอ ซึ่งมันเป็นการพัฒนามาจากตรงนั้น หลังจากที่มี จรรยาบรรณตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียก International Plan of Action ไอ ยู ยู ของ เอฟ เอ โอ ก็คือเป็นเป็น เป็นแผนงานที่จะทำอย่างไรให้การทำประมงอย่างรับผิดชอบนั้นถูกนำไปปฏิบัติทั่วโลก ทีนี้ อี ยู ก็เลยรับมาตรการนี้มาโดยที่มาทำเพราะว่าของ เอฟ เอ โอ เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาสาสมัครสมัครใจ แต่ถ้าพอมาถึงมาตรการทางการค้า อี ยู ได้นำมาปฏิบัติโดยใช้คำว่า ไอ ยู ยู Fishing Regulation ก็คือมาตรการนี้จะไม่รับซื้อสินค้าที่มาจากการทำประมงอย่างผิดกฎหมาย การทำประมงที่ไม่มีการบันทึก และการทำประมงที่ไม่มีการ เอ่อเขาเรียก regulated อะก็คือไม่มีการจัดการไม่ได้เข้าอยู่ในระเบียบ นี่ก็คือเจตนารมณ์ของการมี ไอ ยู ยู Fishing Regulation ของ อี ยู นะคะ ทีนี้กรณีกลับมาประเด็นเรื่องของอวนลากที่เป็นอวนลากเถื่อนไม่มีอาชญาบัตรอาจจะสวมอาชญาบัตรของเครื่องมือประมงอื่นๆ แล้วกำลังจะได้รับการนิรโทษกรรมให้ถูกต้องเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้อยู่ในระบบแล้วกำลังกลับเข้ามาสู่ระบบ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นเรื่องของเรือที่ผิดกฎหมาย เพราะว่ากฎหมายปี หก มีนาคม สองห้าสองสาม ไม่ใช่เป็นการ นิรโทษกรรม แต่เป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อควบคุมจำนวนเรือ เพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมที่ผ่านมามีแค่สี่ครั้ง ครั้งแรกเป็นกฎหมายควบคุมจำนวนเรือไม่ให้เรืออวนลาก มีจำนวนเรือเพิ่มขึ้น โดยที่จะไม่จดเรือใหม่ หรือว่าเรือที่อาชญาบัตรหมดไปแล้วก็ เอ่อเสื่อมสภาพไปแล้วก็จะไม่ไม่ไม่รับจดหมายอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมามีนิรโทษกรรมแค่สี่ครั้ง เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เรืออวนลากจึงตกอยู่ในกลุ่มที่เป็นเรือผิดกฎหมาย ไม่ใช่เป็นเรือที่ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบการจัดการ ประเด็นที่สามที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของ เอ่อการสำรวจเคยทำงานวิจัยสำรวจ อวนลากนั้นไม่ได้ทำลายแค่ ทรัพยากร แต่ไม่ได้ทำลายแค่แหล่งที่อยู่อาศัยของทรัพยากรเท่านั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำลายอย่างมหาศาลก็คือเครื่องมือประมงขนาดเล็ก ทุกครั้งที่ลงพื้นที่แล้วก็มีงานวิจัยอยู่หนึ่งชิ้น มีการสำรวจว่า สิบเอ็ด เครื่องมือประมง วัดความคิดเห็นของชาวประมงต่อเครื่องมือประมงเหล่านี้ในการทำลายสัตว์น้ำวัยอ่อน ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำและทำลายเครื่องมือประมงขนาดเล็ก สามคำสามคำถามนี้ปรากฏว่าอวนลากได้รับคะแนนสูงสุดในการทำลายทั้งสามประเด็นแต่เครื่องมือประประประเภทอื่นก็จะทำลายลดน้อยถอยลงไปอย่างกรณีเรือปั่นไฟก็จะทำลายลูกสัตว์น้ำมากแต่เขาก็จะไม่ทำลายเครื่องมือประมงของชาวประมงพื้นบ้านเป็นต้นนะคะหรือว่าไม่ได้ทำลายแหล่งปะการังอันนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่ผ่านมาเราจะพูดกันเยอะว่าอวนลากทำลายพันธุ์สัตว์น้ำ อวนลากทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำแต่เราลืมพูดว่าอวนลากทำลายเศรษฐกิจของชาวประมงพื้นบ้านในเรื่องของการทำลายเครื่องมือเนี่ยอย่างมหาศาลแล้วก็ยังไม่เห็นงานวิชาการที่ชัดเจนแต่ถ้าลงไปในพื้นที่ชาวประมงทุกคนมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำลายเครื่องมือประมง จากการติดตามเรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยจะเห็นประเด็นต่างๆที่มีมีข้อน่าสงสัยประเด็นแรกก็คือจำนวนเรืออวนลากเถื่อนที่มีอยู่ในปัจจุบัน เอ่อมีการตั้งคณะตั้งตั้งผู้สำรวจก็คือรู้สึกว่าจะให้สมาคมการประมงแห่งประเทศไทยเป็นคนสำรวจเองว่าจำนวนเรืออวนลากเถื่อนที่มีอยู่ในปัจจุบันมีเท่าไหร่ซึ่งก็ตัวเลขออกมาบอกว่ามีอยู่ สองพันเก้าร้อย กว่าลำประมาณนี้นะคะแต่แต่ในเอกสาร เอฟ เอ โอ ที่ประชุมในในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยเรามีผู้กล่าวถึงเรือประมงอวนลากทั้งหมดมีอยู่ประมาณ สองถึงสามหมื่น ลำ ที่พูดอยู่ในนี้นะคะก็เลยงงว่าเอ๊ะตกลงแล้วเรามีเรืออวนลากในประเทศไทยกี่ลำกันแน่นะคะซึ่งตรงนี้แล้วก็ในเอกสารนี้กล่าวอีกว่าจำนวนเรืออวนลากเนี่ยยังไม่เป็นที่แน่นอน เราไม่มีทะเบียนเราไม่มีตัวเลขที่แน่นอนเพราะนั้นการที่พูดในวันนี้ว่าเรามีอยู่ มีอยู่ ห้าพัน กว่าลำแล้วเราจะนิรโทษกรรมเท่านี้ที่จดทะเบียนแล้วเท่านี้ก็เลยคิดว่ามันเป็นตัวเลขที่ ที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือถ้าเอาเอกสารหลายๆตัวมามามายืนยันกันนะคะ อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือ เอ่อ เรือที่กำลังจะได้รับจดทะเบียนเนี่ยไม่แน่ใจว่า เป็นเรือที่เคยทำงานใน นอกน่านน้ำมาก่อนเหมือนเมื่อกี้ได้ยินคร่าวๆว่าอาจจะเป็นเรือที่ทำนอกน่านน้ำสมัยก่อนเนี่ยถ้าทำนอกน่านน้ำเนี่ยขายสัตว์น้ำขายได้ขายได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเราไป หมายถึงว่าทำนอกน่านน้ำแบบผิดกฎหมายนะคะเราไม่สามารถขายได้แล้วจะต้องระบุแหล่งสัตว์น้ำที่มาก็หมายความว่าถ้าเราจะจดทะเบียนเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าเรือพวกนี้จะต้องกลับมาทำในประเทศไทย จะต้องระบุเพราะไม่สามารถที่จะเอาสัตว์น้ำ ที่อื่นๆได้นอกเสียจากว่ามีพันธสัญญากับเขมรอินโดนีเซียหรือประเทศเพื่อนบ้านว่าเราจะทำประมงร่วมกัน อนุญาตให้จับสัตว์น้ำในบ้านเขาแล้วก็จะขายได้เพราะว่ามันมันต้อง report แต่ถ้าสมมุติเราจดทะเบียนโดยที่ ไม่มีการทำขยายเรื่องของการทำพันธสัญญากับประเทศต่างๆเนี่ยแต่ว่าเรือพวกนี้ก็จะต้องกลับมาสู่ประเทศไทยการปิดอ่าวไทยตัวกอไม่ได้ช่วยนะคะเพราะว่า ไม่ได้หมายถึงเรือที่จดทะเบียนในจังหวัดที่อยู่ในเขตอ่าวไทยตัวกอเนี่ยจะเคลื่อนย้ายไปทำที่ประจวบสงขลาอะไรต่างๆไม่ได้ตรงนี้เป็นประเด็นว่าการเคลื่อนย้ายน่ะมีอยู่